ค่ะสวัสดีตอนเช้า ไม่เช้าละบ่ายละ แต่ว่านี่นะคะ นอนเช้าค่ะ ก็เลยตื่นเวลานี้นะคะ แต่เราชิ่งหลับตี 3นี่ค่ะมีทำไทยด้วย ค่ะตอนนี้อยู่ที่บ้านเมย์เหมือนเดิมนะคะกำลังกินข้าวกัน มีอะไรบ้างคะ มีผักกะเพรา มีไส้กรอก มีลูกชิ้นกุ้ง แล้วก็นี่นาย ค่ะ มาให้ดูโต๊ะกันนะคะ พระราชวังแบบในละครชัดๆนะทุกคน ดูดิ ดูดิ
ไม่ใช่แล้วเลีย
และนี่ก็คือบ้านเน็ตเองนะ ไม่ใช่ สภาพย่ำแย่นะคะ ตอนบ่ายๆ เรามี plan ว่าจะไปทำอะไรกันบ้าง
ดูหนัง
ดูหนัง ดูหนังเรื่อง
ไม่รู้
โอเคยังไม่รู้แล้วก็น้ำก็ยังไม่ได้อาบ มีนุกหมีภูนะคะ แฟนคลับถามว่า ตื่นเช้ามาวันนี้ขอถามนิดหนึ่งคำถามแปรงฟันยังไง ไม่ใช่นิ้ว น่าเกลียดมากอ่ะ คือแบบ ไม่มีอะไรเลยจริงๆนะคะ ผมยังไม่แห้งเลยนะมั้ง ใช่ค่ะมาทักทายแค่นี้แหละ ให้ดูความหรูหราของโต๊ะกินข้าวนะคะ ดูสิ
นั่งได้แบบ
มันคือบ้านในละครชัดๆ ดูหน้าไว้นะคะ
ไม่ถึงเวลา
เดี๋ยวจะแต่งงานกับคนนี้ เอาไม่ใช่ <laughs> ล้อเล่น โอเค ไปกินข้าวละ กินให้ดูคำหนึ่งผัดกะเพรา ที่มีแต่กะเพรานะคะ ไม่มีข้าว บ๊ายบาย Good afternoon ทุกคนนะคะ